ทัสนะครับ ผมเป็นหมอดูพลังจิตหมอดูตาทิพย์ผมใช้สมาธิในการดูดวงนะครับ ผมไม่ใช้โหราศาสตร์นะครับ หรือสถิติใดๆทั้งสิ้นนะครับ ผมฝึกสมาธิตั้งแต่สามขวบ ปัจจุบันผมอายุ ห้าสิบหก ปี เมื่อวันที่ สิบเอ็ด เดือน สิบเอ็ด สองพันยี่สิบห้า นะครับ จะบอกคุณผู้ชมว่าชีวิตของคนเราต้องมีเข็มทิศชีวิต ถ้าเราคิดวางแผนหลายๆเรื่องนะครับ มันก็คือปัญหาแล้วก็สิ่งที่ต้องจัดการ แต่คุณผู้ชมเชื่อไหมว่าหลายอย่างมันก็หงุดหงิดไม่ได้ดั่งใจ ฉะนั้นเนี่ยคุณผู้ชมอยากจะเปลี่ยนแปลงชีวิตจริงๆ ก็ต้องมีเข็มทิศชีวิต ของผมใช้สมาธิในการดำเนินชีวิตนะครับ ชีวิตของผมก็จากเด็กที่ยากจน ก็ทุกคนก็ชอบพูดประโยคนี้เนาะ เพราะส่วนใหญ่คนที่ประสบความสำเร็จในประเทศไทยด้านการเงินหรือชีวิต การดำเนินชีวิตที่มั่งคั่งเนี่ย ก็มาจากความยากจนนะครับ แม้กระทั่งอภิมหาเศรษฐีในประเทศไทย คนส่วนใหญ่ก็จะพูดแบบนั้น แต่ถ้าเป็นคนส่วนน้อยที่เขาร่ำรวยอยู่แล้วจากพ่อแม่ปู่ย่าตายาย เขาก็ไม่มีอะไรจะพูด เขาก็แค่ดำเนินธุรกิจต่อ สานต่อ แล้วก็ทำตัวแบบ low profile low profile ก็คือใช้ชีวิตแบบปกติที่เขาเกิดมาแล้วเขาก็ต้องมีคนกำหนดชีวิตเขา แต่คนบนโลกใบนี้โดยเฉพาะคนประเทศไทยมีคนที่ต้องทำงานหาเช้ากินค่ำตั้งแต่เช้าจดเย็น ยังไม่นับตื่นเนาะกว่าจะนอน จะต้องทำงานบ้านทำความสะอาดทำกับข้าว ต้องดูแลลูก ดูแลหลาน ดูแลสามี ก็มีมากมาย มันก็เหมือนกับชีวิตมันแบบแทบจะไม่ได้หยุด วันหยุดทีก็ไปรถติด ไปแย่งกันกิน แย่งกันนอน แย่งกันใช้จ่าย แย่งกันใช้ห้องน้ำ แล้วก็รถติดแบบมหันตภัยเลย ชีวิตมันก็สวนทางกับความสุขที่มันควรจะเป็น มีคนที่ร่ำรวยเขาใช้ความสุขอีกแบบ เขาเรียกว่า fast track ก็คือการใช้ชีวิตแบบทุกอย่างเงินซื้อได้ ไปตั๋วเครื่องบินก็ไปนั่งที่ที่ราคาแพงหรือด้านหน้าของแถวหน้า ถ้าเป็น economy ปกติ แต่ถ้าเลือกได้ก็จะเชื่อเลือก business class หรือเลือก first class บางคนอยากจะประหยัดเงินก็ต้องจองเป็นเดือน สองเดือน สามเดือน แต่ถ้าคนมีเงินเขาใช้ fast track ซื้อเมื่อไหร่ก็ได้ครับ วันไหนไปก็วันนั้นแหละ แล้วก็ไม่จำเป็นต้องกำหนดวันนะ แล้วก็ไม่มีความจำเป็นต้องไปกำหนดวันว่าฉันจะไปวันนี้ เพราะว่าจะได้ประหยัดถ้าช่วงเช้ากลางวันเย็นอะไรเงี้ย แต่ถ้าคนรวยไปได้ทุกเมื่อครับ เพราะว่าเงินมันซื้อทุกอย่าง คุณผู้ชมก็สามารถทำได้นะ ถ้าลำดับความสำคัญของชีวิตในการดำเนินชีวิต ถ้าสิ่งนั้นมันจำเป็นจริงนะครับ เราก็ให้ความสำคัญ ก็เหมือนกับเราเริ่มให้ความสำคัญแบบ fast track คือสิ่งนี้สำคัญ เราทุ่มเทกับมันได้ เราลงทุนกับมันได้ อันนี้ก็เป็นแบบหนึ่ง เป็นวิธีการหนึ่งเช่นกัน fast track อีกแบบหนึ่งก็คือ ไม่ใช่แบบว่าเก็บเงินก้อนหนึ่งแล้วไปหาความสุขในบั้นปลายชีวิต อันนี้ไม่เรียกว่า fast track เพราะว่าคนที่ประสบความสำเร็จมั่งคั่งเรื่องการเงินที่แบบไม่มีหนี้สินนะครับ